การเดินทางเนาะช่วงวันหยุดยาวเราทำใจเอาไว้อยู่แล้วแหละว่าการที่เราจะเดินทางเนี่ยเราต้องใช้เวลามากกว่าเดิมอาจจะเกิน10 ชั่วโมงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแต่ทางด้านของผู้ประสบเหตุคนนี้ค่ะเธอเป็นถึงระดับมิสแกรนด์จังหวัดนครนายกเลยนะคะคุณผู้ชมคะเธอบอกว่าตอนที่เดินทางไปเนี่ยจากกรุงเทพไปเชียงใหม่รถมันไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นแต่ระยะเวลาจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เธอใช้เวลาทั้งหมด21 ชั่วโมงสาเหตุเพราะอะไรไปดูจากคลิปนี้ค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้คือไม่ปกติมาก ตั๋วที่จะออกคือ สองทุ่ม45 จนตอนนี้ตี 1แล้วก็ยังอยู่ที่กรุงเทพ ขับรถวนไปวนมาเพื่อบอกว่ารับผู้โดยสาร จนตอนนี้นะคะ คนขับเนาะก็เหมือนกับมีการบอกว่าโวยวาย เหมือนกับเขาบอกว่าให้เห็นใจเขาหน่อย เพราะว่าเขาก็ขับรถมาทั้งคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคนเนี่ยโทรสั่งเขาบอกว่าให้รอผู้โดยสารคนหนึ่งแล้วก็วนไปวนมาอยู่สองรอบ ใช่ อันนี้คือทุกคนตอนนี้คือไม่โอเคมากๆ เพราะว่าระยะเวลานี้เราควรที่จะอยู่ที่อื่นแล้ว แต่เราก็ยังไม่ขยับไปไหนเลย จนตอนนี้นะ
ได้ยินเสียงแบบว่าเอะอะโวยวายท่ามกลางคำบรรยายในคลิปนี้ไหมคะคือผู้โดยสารที่อยู่บนรถทัวร์คันนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเขาก็ไปต่อว่าโชเฟอร์ไงปรากฏว่าโชเฟอร์โมโหกลับค่ะไม่เห็นใจกันบ้างเลยเขาต้องขับรถกันนะอะไรแบบนี้แต่ว่าการที่ผู้โดยสารน่ะจ่ายเงินซื้อตั๋วไปเขาก็อยากจะถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยตรงเวลาแล้วก็ได้รับการอำนวยความสะดวกไงคะ คนที่เอาคลิปนี้มาแชร์ค่ะชื่อว่าคุณเฮราณชิตาจันทนาค่ะเธอเป็นมิสแกรนด์นครนายกนะคะเมื่อปี 2022 นี่แหละค่ะโพสต์คลิปลงผ่านแอป TikTok ส่วนตัวบอกว่าเธอนั่งรถทัวร์เป็นสายที่สุดหฤโหดมากๆจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้เวลาตั้ง 21 ชั่วโมงไม่แน่ใจเคยนั่งรถทัวร์จากกรุงเทพไปเชียงใหม่กันไหมคะ
อืม
ประมาณสัก 8-10 ชั่วโมงนะเอาเลทๆก็ 10 ชั่วโมง
ประมาณ
ประมาณนั้นแต่ว่าเนี่ย 21 ชั่วโมง
นานไปไหมอะ
คือยังไงไปอเมริกาได้เลยนะนั่งเครื่องบินไปอเมริกา
นานมาก
นานเหลือเกินค่ะที่นานเธอบอกว่าไม่ใช่ว่ารถติดนะเพราะว่าตอนที่เธอไปก่อนที่เขาจะเดินทางจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดกันเธอไปตอนนั้นรถยังไม่ติดค่ะคุณผู้ชมคะแต่คนขับนี่สิพาวนอยู่นั่นน่ะในกรุงเทพไม่ออกจากกรุงเทพสักทีจากเดิมที่รถควรจะออกจากท่ารถประมาณ
อ่า
สองทุ่ม45 และไปถึงปลายทางจังหวัดเชียงใหม่ก็คือ ตี 5:45 แต่ตอนที่เธอถ่ายคลิปนั้น ตี 1ค่ะ
อยู่ไหน
อยู่กรุงเทพ
ยังไม่ไปไหนเลย
วนอยู่อย่างนั้นแหละก็เลยไปถามว่าวนทำไมพี่ก็รอรับผู้โดยสารตกหล่นอีกหนึ่งคนถ้าผู้โดยสารมาไม่ตรงเวลาไปเลยค่ะเพราะว่าผู้โดยสารถือว่ามาไม่ตรงเวลาเองแต่คุณเนี่ยจะมาวน3
อืม
ชั่วโมง4 ชั่วโมงแบบนั้นไม่ได้คนอื่นเนี่ยอยู่ในรถน่ะตั้ง 20-30 คนใช่ไหมคะนอกจากนี้ค่ะคนขับเนี่ยก็แวะจอดอยู่นั่นแหละจอดอยู่หลายครั้งผู้โดยสารเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยไปต่อว่าสุดท้ายอะค่ะก็ ทำยังไงรู้ไหม
อืม
โมโหใส่คนขับผู้โดยสารน่ะคนขับอะ
อืม
แล้วทิ้งรถทิ้งผู้โดยสารค่ะ
ไปไหนอะ
ไปไหนไม่รู้ไม่ขับแล้วงอน
เอา
แต่พอดีมีโชเฟอร์มือสองอยู่
อ่า
คนที่เขาจะสลับเปลี่ยนกันถ้าขับยาวๆเขาจะมีกฎว่าต้องสลับกันมีมือหนึ่งกับมือสองแต่ทีนี้มือสองอ่ะเขาขับรถมาหนึ่งเที่ยวแล้วเขาอดหลับอดนอนมาทั้งคืนแล้ว
อ่า ครับ เขาก็ลาแล้ว
เขาก็ล้าแล้วค่ะเขาต้องขับต่อไปค่ะต้องพาผู้โดยสารไปถึงจุดหมายค่ะเธอคนนี้สวยไหมคะ
สวยมาก
คุณเฮราค่ะคุณผู้ชมคะเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยให้เราได้ฟังกันบอกว่าตอนแรกก็จะไปเครื่องบินเหมือนกันแต่ช่วงเทศกาลแบบนี้ใกล้ๆแบบนี้เครื่องบินค่ะคุณผู้ชมราคาสูงสูงแพงเหลือเกินสู้ไม่ไหว 5,000 กว่าบาทส่วนตั๋วรถไฟจะจองเหมือนกันแต่มันเต็มหมดเลยอะทุกที่นั่งอะมันใกล้เทศกาลไงก็เลยตัดสินใจไปรถทัวร์ดีกว่าก็เลือกจองแบบตั๋วออนไลน์ดูรีวิวก่อนด้วยนะสมัยนี้จะซื้ออะไรต้องดูรีวิวบริษัททัวร์แห่งนี้เห็นว่ามีคนรีวิวว่าน่าเชื่อถือก็เลยจองตั๋วไปกับเพื่อน2คนค่าโดยสารคนละ927 บาทเป็นเงิน2คน 1,857 บาทวันเดินทางกำหนดการรถออก 2 ทุ่ม 45แต่รถกว่าจะมาถึงชานชาลา 3 ทุ่ม 1 ดอกแล้วนะคะที่เลทเนี่ยซ่อมรถมาถึงซ่อมรถอีกนะอีก1ชั่วโมงถึง4ทุ่มแล้วนะ
อ่ะ
พนักงานพอถึง4ทุ่มบอกว่าอ่ะย้ายรถละกันไปอีกคันนึง
เฮ้ย
อ่ะลงจากรถอีก
เอา
ไปกันอีกคันดึกอ่ะพอไปขึ้นอีกคันอ่ะรถออกแล้วค่ะคันนี้ตอน4ทุ่มผลปรากฏว่า ตีหนึ่งยังไม่ได้ออกจากกรุงเทพ วนอยู่อย่างนั้นน่ะแถวรังสิตไม่รู้วนทำไมเหมือนกัน
เอ๊ะทำไมลีลาเยอะจังเลยอ่ะ
ลีลาเหลือเกินยิ่งกว่ากระเบื้อง
เออ
แล้วทีนี้ค่ะพอไปถามก็ทะเลาะกันกับผู้โดยสารสุดท้ายตัวเองก็หนีทิ้งรถทิ้งผู้โดยสารไปปล่อยให้โชเฟอร์มือสองมาขับแทนแล้วตลอดเวลาคือเข้าใจนะเขาเหนื่อยไงเขาอดนอนมาตลอดเลยโชเฟอร์คนนั้นน่ะเขาก็ต้องแวะจอดนอนหลายครั้งถ้าฝืนไปมันอันตรายกับผู้โดยสารใช่ไหมคะแล้วเขาก็ขับช้าๆไงแบบ
เชียงใหม่ตอน5 โมงเย็นหนูตัดสินใจที่จะไปรถทัวร์เพราะว่าหนูต้องการที่จะไปถึงวันที่ 27ดังนั้นแล้วหนูก็เลยหาตั๋วรถทัวร์
slow life ไงให้ความปลอดภัยกับผู้คนทุกคนที่อยู่บนรถ
อืม
40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนยอนค่ะตอนยอนไปเชียงใหม่ไงทีนี้ค่ะกว่าจะถึงจังหวัดตาก
อืม
11 โมง เจ้าหน้าที่ขนส่งค่ะได้เห็นค่ะคลิปที่เธอแชร์ค่ะในแอป TikTok เลยมาตรวจสอบค่ะปรากฏว่าเขาก็ตรวจสอบนะแต่ก็ไม่เห็นว่าอะไรแล้วก็ปล่อยให้คนขับเขาที่ล้าอยู่แล้วเนี่ยขับต่อไปถึงเชียงใหม่ให้ทายกี่โมง
กี่โมงครับ
5 โมงเย็น
โห
จากกำหนดการตี 5ไปถึง5 โมงเย็นอ่ะ
เลทไปกี่ชั่วโมงเนี่ย12 ชั่วโมง
ถูกค่ะแล้วถ้าหากว่าเขาไปจองที่พงที่พักเขามีประชุมเขามีงานสำคัญทำยังไงคะ
เสียหาย
เสียหายเหลือเกินเอาฟังหน่อยค่ะ
มันถึงจุดนั้นพอมีคนถามเยอะๆพนักงานคนนั้นเขาก็แบบเหมือนควบคุมสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้รับแรงกดดันไม่ได้ตัดสินใจที่จะลงจากรถทันทีเลยค่ะเขาลงจากรถตอนนั้นเขาทิ้งความรับผิดชอบที่เหลือให้คนขับอีกคนแค่คนเดียวดังนั้นแล้วที่หนูบอกว่าหนูเข้าใจคนขับก็คือว่าต้องเข้าใจว่ามันอยู่ร่วมกันแล้วมันต้องประคับประคองเพราะว่าเขาคือคนขับเขาสามารถรักษาชีวิตของ20กว่าชีวิตที่อยู่ในรถได้ก็ถ้าเขาจะแวะนอนหรือว่าแวะอะไรเนี่ยเราก็แบบสามารถให้เขานอนได้เพราะว่าเราต้องการความปลอดภัยมากที่สุด
ประสบการณ์การเดินทางนี้ทรหดอดทนมากๆพี่ชันเคยเจออะไรแบบนี้ไหม
อืมไม่ได้นั่งรถ
ไม่ได้นั่งรถทัวร์มานานแล้วเหมือนกันเนาะ
บัสมานานแล้วรถทัวร์ใช่
เมื่อก่อนเองเคยนั่งช่วงปีใหม่นี่ก็10 กว่าชั่วโมงประมาณ12
อืม
ชั่วโมงไปถึงเชียงใหม่นะแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเข้าใจได้เพราะว่ารถมันติดไงคะแต่ว่าเนี่ยรถมันไม่ได้ติดแต่ว่าคนขับลีลาไง
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ค่ะเธอบอกว่าเอาประสบการณ์นี้มาแชร์ว่ามันเป็นการเดินทางที่ทรหดแล้วต้องใช้ความอดทนมากถึงมากที่สุดกับการนั่งรถ 21 ชั่วโมงทั้งที่จริง 8 ชั่วโมงก็น่าจะถึงนะคะสภาพรถก็ไม่พร้อมที่สำคัญรถเนี่ยไม่มีห้องน้ำให้บริการด้วยไม่แน่ใจที่เธอซื้อเป็นแบบ VIP หรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็น VIP มันจะต้องมีห้องน้ำให้บริการแต่นี่ไม่มีน้ำดื่มก็ไม่มีให้บัตรแลกเครื่องดื่มเวลาเขาจะจอดพักเนาะแลกเครื่องดื่มแลกอาหารแล้วเราก็เอาบัตรเนี่ยเข้าไปรับเครื่องดื่มอาหารตามจุดจอดพักอ่ะ
ค่ะ
บัตรนั้นใช้ไม่ได้นะเขาไม่รับ
เอาซะงั้นแล้วมีให้ทำไมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ล่าสุดค่ะบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.ค่ะเข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะพบว่ารถทัวร์คันนี้เป็นของบริษัทไทยศรีรามขนส่งจำกัดค่ะเขามาวิ่งเสริมในเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่บ้านท่าตอนพบว่าทำผิดจริงๆไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญารถร่วมแล้วก็พรบขนส่งทางบกพ.ศ. 2522 สั่งปรับเป็นเงิน 10,000 บาทแล้วก็พิจารณานะคะเขาจะไม่ให้เอารถโดยสารมาเสริมในช่วงของเทศกาลอีกต่อไปด้วยหากผู้โดยสารท่านใดค่ะใช้บริการขนส่งนะคะแล้วก็ไม่ได้รับความสะดวกสบายและเกิดความเสียหายแจ้งได้นะที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารบริษัทขนส่งจำกัดค่ะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
025378443 ค่ะและขอกำชับผู้ประกอบการรถร่วมทุกรายคุณจะต้องให้บริการประชาชนโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้โดยสารและขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดค่ะเพราะว่าถ้าหากว่ามันมีเรื่องขึ้นมางานเข้าขึ้นมาเห็นไหมคะเขาอาจจะไม่ให้คุณวิ่งเสริมแล้วอะรายได้หดอีกนะ
อืม อืม นี่ ค่ะเคยคิดอยู่เหมือนกันว่าจะใช้บริการรถทัวร์รถบัสแบบนี้ถ้าเจอกรณีแบบนี้นี่โอ้โห
แต่ส่วนน้อยนะส่วนน้อยเอ๊ะเคยนั่งรถทัวร์รถโดยสารอย่างเงี้ยไปต่างจังหวัดหลายครั้ง
ไม่ไหว อืม อืม ค่ะ
บางทีนี่สบายกว่า เครื่องบินอีกนะพี่ชันเขาแบบมีเบาะนวดอะไรให้ด้วยอย่างนี้นะ
นะ นอนเสร็จปุ๊บตื่นมาปุ๊บถึงเลยนะคะ
จริงเหรอ
ใช
เออ
อ่า
่ รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8